ส่งมืดมืด ส่งมืดมืดอยู่ กลับกล้องตรงไหนอะ กลับกล้อง กลับกล้องตรงไหน กลับกล้องนิดนึง โอเคหรือยัง โอเค รอให้ลูกค้าเข้ามาก่อน โอเค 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียง ชาวเครื่องเสียงรากหญ้า พี่น้องชมรมเครื่องเสียงทุกท่านทุกคนนะคะ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้จากร้านบันเทิงซาวด์ค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนค่ะ ทักทายกันเข้ามาเด้อค่ะ วันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่แทนผู้จัดการร้าน <laughs> วันนี้ทำ ขออนุญาตทำหน้าที่แทนเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ณรงค์นะคะ ขออนุญาตวันนี้ค่ะ ขออนุญาตพี่น้องค่ะ อัปเดตสินค้าเข้ามาใหม่นะคะ ประจำร้านบันเทิงซาวด์ค่ะ ในวันที่เจ็ดนะคะ ขออนุญาตพูดสองภาษาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยคือว่าคือหมอลำแต่ข่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชันชัยค่ะ เข้ามาแล้วกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง อ่าวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่แทนเจ้าของร้านนะคะ วันนี้ผู้จัดการขออนุญาตทำหน้าที่แทนนะคะ พี่น้องค่ะ ฝากเบิ่งฝากแง่งฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตฝากร้านนะคะ ขออนุญาตฝากร้านบันเทิงซาวด์นะคะ อัปเดตสินค้าค่ะ อัปเดตสินค้าเข้ามาใหม่ประจำวันที่เจ็ดสิงหาคม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพัทรพงศ์ซาวแอนไลท์นะคะ สวัสดีคุณพงษ์พัฒน์ค่ะ สวัสดีอาจารย์สนิท สวัสดีค่ะ คุณอาร์ม สวัสดีคุณสลาวุธนะคะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้อง ฝากให้กำลังใจแน่ร้านน้อยๆค่ะ เรื่องเสียงร้านบันเทิงซาวด์มหาสารคามนะคะ วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่ค่ะ อัปเดตสินค้าในจักน้อยค่ะ สินค้าราคารากหญ้า นะคะ ตัวนี้คือสินค้าเก่าค่ะ สินค้าใหม่อยู่ตรงไหนพนาพลองคนว่า เดี๋ยวเด้อค่ะพามาเบิ่ง วันนี้มีดอกสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ อ่ารายการแรกเลยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน สวัสดีอ่าคุณน็อตปากไฟนะคะ สวัสดีอาจารย์ประวิศสวัสดีเก่งกี้เมืองมหาวาสนาบุญพานะคะ วันนี้มีดอกนะคะ ดอกซับบูเฟอร์นะคะ ดอก เอ เอส เข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพเหมือนใหม่ค่ะ สภาพเหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ ใหม่เนียบเลยค่ะ สวยแจ่มนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมดนะคะ ก้นเหลืองนะคะก้นเหลืองนี่มีอยู่สิบ สิบสี่ดอกนะคะ มีสิบสี่ดอก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์หน่วยซาวกาฬสินธุ์ชัดเจนนะคะ วันนี้เข้ามาใหม่นะคะ สินค้าเข้ามาใหม่นะคะ วันนี้มีสิบสี่ดอกนะคะ ก้นเหลืองแล้วก็มีก้นส้มนะคะข้องส้มมีอีกสองดอกนะคะ คนละรุ่นนะคะ ตัวนี้รุ่นนะคะ รุ่นพันนะคะ ตัวนี้พันสองนะคะ นี่นะคะ สวยค่ะ สภาพเหมือนใหม่เลยนะคะ สภาพใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีก้นส้ม ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคาดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะคะ สินค้าเหมือนใหม่นะคะ พี่น้องสนใจนะคะ ทักแชทได้มากนะคะ ทักแชท ทักไลน์ได้ หรือว่าจะโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า เจ็ด สอง เก้า แปด หนึ่ง นะคะ นะคะ มีสินค้าเข้ามาใหม่ค่ะ เป็นดอกลำโพงนะคะ ดอกลำโพงแล้วก็นี้นะคะ พี่น้องสนใจนะคะ แล้วก็จะมีพวกตู้นะคะ ขออัปเดตสินค้า อนุญาตอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ มีสภาพสวยๆ ตัวนี้เป็น ไทยแบบมักเล็กๆน้อยๆนะคะ มักแบบน้อยๆนะคะ นี่ก็มีนะคะ
ชุดคาราโอเกะต้องเป็นหุ่น
อ่าชุดคาราโอเกะเล็กๆเลยนะคะ
เป็นนั่น เสียงกลางมัน
อ่า ตัวนี้ชุดคาราโอเกะค่ะกี่ได้น้อยๆไปฟังอยู่ทงหน้าทงไฮนะคะ
ใส่เสียงกลางคุณมันมันเขาถูกกัน
อ่านะคะตัวนี้เป็นตู้เบสนะคะ ตัวนี้ตู้เบสน้อยนะคะ
คุณคุณเสียงกลางมัน
ตู้เบสตัวนี้ โอ้ เอาไปเสียเราดังเลยค่ะ พร้อมดังนะคะ นี่นะคะ มีดอกด้วยนะคะ
คุณเสียงกลางมัน
แล้วก็
เอาเสียงกลางมันสู้มันมัน
M Audio นะคะ ตัวนี้เป็นเสียงกลางนะคะ แล้วก็จะมีของตัวนี้ของแท้นะคะ ตู้แฝดนะคะ จานน็อตนะคะ น็อตซาวนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้ามือใหม่นะคะ ของใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านบันเทิงซาวด์แอนด์ไลท์มหาสารคามนะคะ ตัวนี้เป็นของอาจารย์น็อตนะคะ เป็นตู้แฝดค่ะ มีแล็ก หกยู หกยู อืม ตอนนี้น่าจะ น่าจะหมดแล้วค่ะอาจารย์ มันจะมีซียู นะคะ เพิ่งขายไปค่ะอาจารย์ ถามหกยูนะคะ นี่นะคะ มีของนะคะ อัปเดตสินค้านิดนึงค่ะ ตัวนี้เป็นตู้นะคะ ขอขึ้นยางไว้แต่ผู้ใดละโทรมา ผู้จัดการข่อยก็โทรมาหรือไผ เดี๋ยวนะคะ อัปเดตสินค้านิดนึงนะคะ ขอย่างไว้ไปโพดบอพี่น้องสนใจตัวใดถามได้นะคะ นี่นะคะ ฮัลโหล อ๋อปิดการขายขอบคุณพระอาจารย์นะคะดอกส้มสองดอกนะคะ เนี่ยเห็นว่าพี่น้องคะพึ่งโลกนะคะ ดอกสีส้มปิดการขายแล้วนะคะเหลือดอกสีเหลืองขอบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์นะคะกราบนมัสการนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะอุดหนุนร้านบันเทิงซาวด์แอนด์ไลท์มหาสารคามนะคะดอกส้มไปแล้วนะคะ พี่จำเนียนแยกให้ด้วยนะคะดอกส้ม โอเคปิดการขายสองดอกนะคะ แล้วก็มีนะคะมีดอกแหลมนะคะนาโนวานะคะ เหลือแปดดอกนะคะ แหลมนาโนวาเหลือแปดดอกนะคะชั่วโมงนี้นะคะ อ่าเฝ้าเด้อค่ะเฝ้าซื้อเด้อจะได้ของราคาถูกนะคะ <laughs> เจ้าของร้านมานี่บ่ได้ราคาถูกเลยค่ะช่วงนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะผู้จัดการร้านนี่สิขายถูกกว่าเจ้าของร้านนี่อยู่นะคะ <laughs> เกินหน้าเกินตาอยู่นะคะสวัสดีอาจารย์ไทยซาวนะคะตู้ซิ่งอาจารย์สมนึกมิวสิกนะคะ อาจารย์คนมักม่วนซาวแอนด์ไลท์แอนด์มิวสิก อาจารย์อยากเป็นล่ามเสียไอ ทีมงานอาจารย์ได้ค่ะเดี๋ยวยี่แต่ว่าสิจ้างย่ำได้นอ มีมิกไหมครับ มิกรุ่นใดนอค่ะมีหลายตัวอยู่ด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ มิกรุ่นใดค่ะมิกรุ่นใดถามอะไรนะคะ ตัวนี้เป็น rack นะคะตัวนี้เป็น rack แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตู้ไม้มีพร้อมเบสแล้วก็มีเสียงกลางนะคะเสียงกลางตัวทั้งบนนะคะชุดนี้ก็สวยค่ะเนี่ย สนใจนะคะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทมานะคะทักแชทมาสอบถามราคากันได้ค่ะอ่าสวยๆเลยนะคะช่วงนี้ของหลายแน่จังหน่อยค่ะจนสิบ่มีหมองอยู่นะคะ เรียนเชิญนะคะกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะเชิญมาแวะมาชมได้นะคะบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันค่ะพี่น้องมาให้กำลังใจกันเนาะมาคุยมาจากันนะคะ มาให้กำลังใจกันมาสอบถามราคาเขามาเบิงมาชมค่ะสินค้าเรียนเชิญที่ร้านบันเทิงซาวนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ขู่สุขคนค่ะแล้วก็เป็นตู้บันเทิงนะคะตู้บันเทิงกับมีนะคะตอนนี้ตอนนี้ยังมีแต่ตู้เสียงกลางนะคะ ตู้เสียงกลางตู้ พี เอส นะคะตัวนี้สิบห้านะคะตัวนี้เป็นตู้บันเทิงนะคะดูโลโก้นะคะ ตู้ร้านบันเทิงนะคะพี่น้องสนใจอยากได้ไปอ่าอ่าแบ่งเพื่อนเวซ่านะคะไปเที่ยงให้เที่ยงหน้านี่ค่ะตู้บันเทิงซาวนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่พันห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะตู้บันเทิงนะคะ แหลมดอกจักบาทครับ แหลมนั่นว่าบ่อาจารย์ แหลมนาโนวานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อตัวนี้ตู้บันเทิงนะคะ เดี๋ยวจะราคาให้แป๊บหนึ่งเด้ออาจารย์เด้อ ไล่นี่คือไล่พี่น้องในเบิ้งสินค้านะคะไล่พี่น้องในเบิ้งสินค้าเดี๋ยวเราชมสินค้าว่าตอนนี้เรามีหยังแน่นะคะ ตัวนี้เป็นเบสนะคะตู้เบสนะคะ ตัวนี้เป็นตู้เบสนะคะ ตัวนี้เป็นตู้เบส อ่าแหลมนาโนว่าเราเหลือเหลือหมดใช่ไหม ขอเช็คราคาให้แป๊บหนึ่งนะคะพอดีว่าว่าหนาไงเป็นบอลนี่ ตัวนี้เป็นเบสใช่ครับโอเคเดี๋ยวเช็คราคาให้แป๊บหนึ่งนะคะแหลมนาโนว่านะคะ เพราะว่าสินค้ากับไลฟ์ตัวต้องจะ ขอพูดจากราคาบดอกแต่ว่าอยากอัปเดตให้หูว่าเออตอนนี้มีสินค้าอยู่นะคะตัวนี้นะคะคู่ละหกร้อยนะคะเหลือสองดอกนะคะ ไอ้ดอกละหกร้อยนะคะหกร้อยบาทนะคะเหลือสองดอกนะคะแต่อาจจะมีตำหนินิดนึงก็คือ หนาผามันนะคะหนาผามันจะเป็นห้อยนิดนึงนะคะมีผู้ถามมาหลายอยู่นะคะ แหลมนาโนว่า น่าเท่าไหร่ก็สามร้อยห้าสิบบาท แหลมนาโนว่าสามร้อยห้าสิบบาทนะคะพีตองแปดมีหนึ่งดอกนะคะสี่ร้อยบาท ตัวนี้นะคะอาจจะมีตำหนินะคะมีตำหนินิดนึงก็คือว่าเม็ดผ้ามันนี่นะคะ แต่มันบ่มีผลกับเสียงหรอกค่ะอาจารย์ ไม่มีผลกับเสียงนะคะเราติดได้นิดนึงนะคะทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะไม่เบียดนะคะ ไม่เบียด ยังดีๆนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ดอกละหกร้อยบาทนะคะเหลือสองดอกนะคะ อี สองร้อย เอส นะคะ นี่นะคะสไปเดอร์ยังดีๆนะคะสวยอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นหอยนี่ซื้อสงสัยสีมีหยังทางมันค่ะ นี่นะคะตัวละหกร้อยบาทนะคะสไปเดอร์ไม่แตกนะคะสวยค่ะ นี่นะคะอาจจะมีหน้าผ้าอาจจะหน้าผ้ามันอาจจะเป็นตำหนิในจักน้อยนะคะนี่สไปเดอร์งามอยู่ค่ะ บ่เบียดบ่หยังนะคะยังใหม่ๆอยู่นะคะบ่ได้ซ่อมนะคะดอกเดิมๆค่ะ ตัวนี้ดอกละหกร้อยบาทนะคะสนใจทักแชทได้นะคะ นี่นะคะเอาไปเฮ็ดเอาจักน้อยนึงนะคะ ใส่ได้ปกติบางหันเพิ่นมาเอาเราสองดอกนะคะเหลือสองดอกนะคะ แล้วก็จะเป็นตู้นะคะตอนนี้นะคะจะมีตู้พีเอสเข้ามาใหม่นะคะตัวนี้ตู้สิบห้านิ้วนะคะตัวนี้เป็นตู้บันเทิงนะคะ ตัวนี้เป็นบันเทิงนะคะ ส่งอาจจะเป็นแบบตุ๊กปุ๊กในจักน้อยเป็นเอาไปเฮ็ดเป็นหมุนมอนิเตอร์นะคะ นี่นะคะตัวนี้เข้ามาใหม่พันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สวยค่ะดูตะแกรงนะคะให้พี่น้องมือตะแกรงจักน้อยเนาะ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งนะคะ สวยค่ะเนี่ยตู้ พี เอส นะคะของบันเทิงนะคะของร้านเราเองนะคะ นะคะตู้บันเทิงนะคะ นี่นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีอาจารย์สง่าด้วยนะคะ อ่าเป็นจังไหนอาจารย์อันอาจารย์ณรงค์สนใจบ่ค่ะตู้ พี เอส คอย พี เอส สิบสอง ตู้เปล่าราคาเท่าไหร่ พี เอส สิบสอง อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะตู้ พี เอส สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นตู้เปล่านะคะ ตัวนี้จะเป็นโซนนี้จะเป็นตู้ พี เอส สิบห้า นะคะ สิบห้า อยู่พันพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตู้ พี เอส สิบสอง ไอ พี เอส สิบสอง เข้าเหลือบ่ อ๋อตอนนี้ พี เอส พี เอส ยังไม่เข้าด้วยค่ะ พี เอส สิบสอง ยังไม่เข้า น่าจะเข้าบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นค่ะ พี เอส สิบสอง อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้เหลือแต่ อาร์ ซี เอฟ ค่ะ เหลือ อาร์ ซี เอฟ นะคะ พี เอส ตอนนี้ยังขาดอยู่นะคะ ยังสั่งผลิตอยู่ ตู้บันเทิงนะคะ ตัวนี้จะเหลือเป็น สิบห้า นะคะ ตู้บันเทิงนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ นี่นะคะ ชุดคาราโอเกะเล็กๆนะคะนี่ เนี่ยจัดตู้นะคะ ตัวนี้ก็มีนะคะ แบบนี้เราก็มีนะคะ สวัสดีอาจารย์บูมซาวนะคะ ข่อยสาราบ่ค่อยได้ดอกข่อยบ่ฮู้จักเสียแต่ว่าก็คืออัปเดตให้เบิ่งค่ะ ว่าตอนนี้มีของอยู่นี้นะ มีของอยู่ร้านประมาณนี้นะคะ เพื่อพี่น้องอยากได้เพื่อพี่น้องขาดพี่น้องเหลืออหย่างนะคะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ จะได้เบิ่งได้ชม ตัวนี้เอาไปใส่ไฟได้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกล่องกล่องเอ่อกล่องแหลกใหญ่นะคะ เนี่ยนะคะ ให้พี่น้องนะคะ แคปไว้เด้อค่ะคันพี่น้องอยากได้อยากได้สินค้าชิ้นใดนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสิค่อยๆย่างอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่นะคะ จะค่อยๆย่างอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเออมักชิ้นนี้ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็ทักแชทมานะคะ อ่าดอกเดียวก็เอา ดอกเดียวนี่หมายถึงดอกอ่าดอกนี้บ่ค่ะ ดอกตองแปดนี่บ่ค่ะอาจารย์ อาจารย์วนาคานะคะ ดอกตองแปดใช่ไหมคะ ดอกตองแปดรับนะคะ ดอกตองแปดรับเนาะ ดอกเดียว โอเคค่ะ เดี๋ยวรับทราบนะคะ เอาไว้ให้นะคะ อาจารย์ปนาคาขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณที่อุดหนุนนะคะ แล้วก็จะมีกล่องแหลกนะคะ ตัวนี้ สี่ ยู นะคะ สี่ ยู อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ ยู เก้า นิ้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท นี่งามๆอยู่ค่ะนี่ สภาพยังนิ่งๆเลยนะคะ เป็นแหลกอลูมิเนียมนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นแหลกเอาไปใส่ไฟบีมนะคะ ไปใส่สายไฟนี่ก็ได้ค่ะ กล่องใหญ่ๆนี่นะคะ มีอยู่สองกล่องนะคะ กล่องเก็บของนะคะ มีอยู่สองกล่องนะคะ ส่วนตู้เสียงกลางนะคะ ตู้เสียงกลางราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เหลืออยู่สองใบนะคะ เนี่ย ตัวนี้เหลืออยู่สองใบนะคะ ลูกค้าทางภาคใต้เอาไปแล้วสองใบนะคะ แล้วก็มีเสียงกลางเล็กนะคะ ตัวนี้ราคามิตรภาพค่ะ เอาไปฟังเอาไปฟังในเฮือนในบ้านนะคะ ตัวนี้ก็มีของของเราก็มีนะคะ แล้วก็ตู้ราคาตัวนี้ก็ทึกๆค่ะ ตัวนี้ขายอยู่ ใบละบ่กี่บาทค่ะ ตู้เบสนะคะ ตัวนี้ก็มีนะคะ แบบนี้เราก็มีนะคะ เก็บจักหน่อยนะคะ ตู้ใบละพันก็มีนะคะ เก็บจักหน่อย เดี๋ยวสิเก็บให้จักหน่อยหนึ่งนะคะ ใบละพันบาทนะคะ สนใจนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ จองไว้เด้อค่ะ เด้อสิเฮ็ดให้ค่ะ ใบละพันค่ะ ใบละพันเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ตู้เบสนะคะ สภาพยังโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเก็บให้ใบละพันนะคะ ขันขายจังสีก็ได้ค่ะ ขันขายแบบเอาไปเก็บเองนะคะ ไปเก็บเอง อยู่ที่ใบละเจ็ดร้อยบาทค่ะ ไปเก็บเองอยู่ที่ใบละเจ็ดร้อยบาทเอ้ยไม่แมนใบละแปดร้อยบาทนะคะราคาเก็บเองนะคะบอกผิดบอกผิดขออนุญาตขอโทษค่ะ ตัวนี้นะคะคันเอาไปเก็บเองหาอยู่ใบละแปดร้อยค่ะ คันเก็บเรียบร้อยแล้วใบละหนึ่งพันบาทนะคะ แหลกพลาสติกมีไหมแหลกพลาสติกมีของ เอ็น พี อี ค่ะ ตัวนี้ค่ะแหลกพลาสติกมีของ เอ็น พี อี ใส่ง่ายป้านนี่บอจานนี่ค่ะมีตัวนี้นะคะแหลกพลาสติกนะคะ เป็น เอ็น พี อี นะคะนี่นะคะ ง่ายค่ะ ตัวนี้จักนิ้วเนาะนี่เนาะ เราบอกอยู่คนกระหลง ตัวนี้นะคะเป็นตัวใหญ่ก็เหลือแต่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแหลกไม้ นะคะตัวนี้เป็นแหลกไม้ เหลือตัวตัวนี้ราคาเหลือ เอ็น พี อี ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเบิ่งให้อีกเด้อค่ะอาจารย์เด้อ แล้วก็ข้างในยังบอ ข้างใน อืม ตัวนี้เป็นของบันเทิง <laughs> ตัวนี้บ่ได้ขาย ตัวนี้เป็นของบันเทิง อัปเดตให้เบิ่งค่ะพี่น้องเพื่อสนอกสนใจอยากได้สินค้านะคะ ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะมาสอบถามราคากันได้นะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องอยากได้ตัวใดแคปหน้าจอไว้นะคะถามบันเทิงได้นะคะ ถามบันเทิงได้อ่ามันจะเป็น เอ็น พี อี อาจารย์ เอ็น พี อี ตอนนั้นบางหัน เอ็น พี อี สิบ ยู ค่ะ สิบ ยู สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ขายอยู่ใบละ สองพัน บาทอาจารย์แลกตัวนั้นนะคะอาจารย์จะได้แลกจากจากยูค่ะ แลกพลาสติกนะคะอาจารย์ช่างโต๊ะ ช่างโต อาจารย์ช่างโตมันจะเป็น เอ็น พี อี นะคะอาจารย์ ตัวนี้อยู่ที่ สิบ ยู สิบ ยู สิบเจ็ด นิ้วค่ะ สภาพดีได้ละค่ะ สิบ ยู สิบเจ็ด นิ้วขายอยู่ที่ราคา สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะ แหลกไม้ก็มีนะคะแหลกไม้นะคะ แหลกไม้ขายอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะแหลกไม้นะคะ แหลกใหม่ของใหม่ด้วยค่ะของใหม่นะคะ ของใหม่นะคะ ตัวนี้ก็มีนะคะ อัปเดตราคาอัปเดตสินค้าคร่าวๆนะคะจากร้านบันเทิงซาวนะคะ ดอกสิบแปดมีค่ะตัวนี้เป็นของมาใหม่เลยค่ะอาจารย์สวัสดีอาจารย์บาสซาวนะคะดอกสิบแปดตัวนี้มีค่ะ เป็นของตัวนี้เลยนะคะสภาพไม่กิ๊กเลยค่ะ สิบแปดนิ้วนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะเหลืออยู่สิบสี่ดอกนะคะโครงส้มนะขายเรียบร้อยแล้วนะคะปิดการขายแล้วโครงส้มนะคะเหลือแต่โครงเหลือง ตัวนี้ หนึ่งพัน นะคะตัวนี้ตัวนี้พันวัตต์ค่ะตัวนั้นพันสองนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ดอก หนึ่งพัน วัตต์นะคะ พันวัตต์นี่ขายอยู่ที่ราคา สองพันสองร้อย บาทค่ะสภาพเหมือนใหม่ค่ะสภาพเหมือนใหม่นะคะมีอยู่สิบสี่ดอกค่ะสนใจจะดอกมาเลือกมาเบิงมาชมได้นะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะตัวนี้ก็มีค่ะตัวนี้ก็สิราคาถือลงมาแน่นะคะพันกว่าบาทก็มีค่ะ นี่นะคะดอกสิบแปดนิ้วนะคะ นี่นะคะ ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พี่น้องเบิ่งชัดๆสักนิดนึง ก็จะเป็นของอบอ้อมนะคะ อบอ้อม แล้วก็พี่เอนะคะ พี เอ เบียเทคนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นนี่นะคะ นี่นะคะ สิบแปด นิ้ว ยูโรนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ สิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ มีดอก ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ สิบแปด นิ้วนะคะ สนใจคู่ใดค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ แหลกพลาสติกพร้อมส่งไหม ส่งไซส์ค่ะอาจารย์คะ ถ้าส่งขออนุญาตนะคะ ค่าส่งขออนุญาตบวก บวกร้อยห้าสิบนะคะ บวกค่าส่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขออนุญาตเก็บค่าส่งนะคะ ตัวนี้ขอเป็นคิดเป็นราคา ราคาขายค่ะ สองพัน บาท ถ้าจะรับ ถ้าส่งบวกเพิ่มอีกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขอค่าส่งร้อยห้าสิบค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ดอกอยู่ที่ดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดอกนาโนวาเสียงแหลมนะคะ เสียงแหลมนาโนวานะคะ สามร้อยห้าสิบนะคะ มีอยู่แปดดอกเด้อพี่น้องเด้อ ดอกหนึ่งหนาบ่คือหมูจะหนาดำนะคะ อันเนี่ยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นคือการเบิดนะคะ ตัวนี้สามร้อยห้าสิบต่อดอกนะคะ จะได้ของใหม่ก็มีค่ะ ของใหม่ก็มีนะคะ ที่ร้านเรานะคะ ตองแปดเหลืออยู่ดอกเดียวนะคะ ไม่รู้ว่ารับรับหรือยัง น่าจะรับแล้วนะคะ ตองแปด อ่า ตองแปดน่าจะรับแล้วนะคะ แล้วก็เป็นดอก แล้วก็เป็นแลกกับมีซียูค่ะ ซียูสิบเก้านิ้วไหม เอ่อ แม่นค่ะอาจารย์คะ ซียูสิบเก้านิ้วค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วาสนา พี เจ นะคะ เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้แหลก ซี ยู นะคะ พันแปดร้อยห้าสิบค่ะ ซี ยู เนี่ย อลูมิเนียมนะคะ งามเลยค่ะเนี่ย สวย สภาพเหมือนใหม่เลยค่ะ กิ๊กเลยนะคะ ให้ดูกันสดๆนะคะ ซื้อกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องวิดีโอคอลมานะคะ ไลฟ์สดให้ดูเลยนะคะ ให้ดูสภาพได้เลยนะคะ สภาพนะคะ โอเคไหม นี่ค่ะ อาจจะมีอันนี้หน่อยนึงนะคะ แต่ว่าก็โดยทั่วไปสวยค่ะ เหลือตัวเดียวนะคะ เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ แหลก นี่นะคะ แล้วก็จะเป็น ถามมิกนะคะ แล้วก็จะมีมิก นี่เป็นของใหม่แล้วก็จะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคอร์สคอร์สตัวนี้ขายขายราคาเอ่อขายโลออกซื้อค่ะ ขายเทนะคะ ช่วงนี้ขายเท ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตัวละ หนึ่งพัน บาทค่ะ เป็นคอร์สนะคะ คอร์สสามทางค่ะ คอร์สสองทางสามทางนะคะเหรียญใดนะคะสองทางได้สามทางได้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาททุกตัวค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัวนะคะสี่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ดอกละเอ่อตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นคอร์ส ตัวนี้ mix นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอลิสนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ โอลิสนะคะ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟนะคะปลั๊กโหลดนะคะ ตัวนี้จะเป็นของใหม่นะคะ อยากได้ของใหม่ก็เรียนเชิญนะคะ ตัวนี้เป็นของใหม่แล้วก็ นี่นะคะ ดอก เอ็น พี อี ตัวนี้ก็เป็นของใหม่ค่ะ พี่น้องขาดเหลือค่ะเขามาเบิ้งได้ค่ะ เพื่ออยากได้ของใหม่ไปใส่ตู้นะคะ อยากได้ของใหม่ไปใส่ตู้ก็เรียนเชิญที่ร้านบันเทิงซาวด์นะคะ เอาคอร์สบอสเทค คอร์สบอสเทคเทิร์น อาจารย์รบกวนทักแชทนะคะ ถ่ายรูปทักแชทหาใน ทักแชทเลยนะคะ รบกวนทักแชทนะคะอาจารย์ ถ่ายรูปแล้วก็ทักแชทมาเลยค่ะ นะคะ ทักแชทมาเลยนะคะ ทักแชทมาที่บันเทิงซาวด์เลยนะคะ รบกวนนะคะ อาจารย์ว่าพีเจวาสนามิวสิกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมิกทาดานะคะ ตัวนี้เป็น แฟนซีนะคะ แฟนซีแปดนะคะ ตัวนี้เป็นของใหม่ค่ะ อ่า พี่น้องอยากได้ก็ มาเบิ่งมาชมได้ค่ะ สองพัน กว่าบาทนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำยา smoke นะคะ น้ำยา smoke ตัวนี้เป็นเอ่อเป็นน้ำยา smoke ที่ ยังไม่ผสมนะคะ เก็บได้นานนะคะ เก็บได้โดนนะคะบนบ่มีงานก็เก็บไว้ได้ค่ะบ่เสียบ่บูดนะคะจีซลินร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เอาเก็บได้ได้นานนะคะ เป็นหลายปีเลยล่ะค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าจะใส่ค่อยเอาผสมเอานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ แกลลอนละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ผสมได้สี่ลิตรนะคะ สี่ลิตรนะคะ ใส่แบบหูรับตับใหม่ไปเลยนะคะ ตัวนี้โปรยูโรเทคนะคะ โปรยูโรเทค ตัวนี้นะคะ สภาพยังสวยๆอยู่ พี่น้องสิบัวเสือขายอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ โปรยูโรเทคนะคะ นี่นะคะ ให้เบิ่งไกลๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ โปรยูโรเทคนะคะ ฝากมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ช้าหมดอดนะคะ บ่ได้เด้ของงามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น ตอนนี้ก็จะเหลือไมโครเทคแล้วก็ เอส เอ อี นะคะ เอ พี สิบ นะคะ ตัวนี้รูดจองนะคะ จองนะคะ ก็จะเป็น ซี เอ สิบสอง นะคะ ในไลฟ์สดเห็นว่ายังอยู่ครับ อ๋อ ถ้าทักไปนะคะอ่าลางตัวอาจจะ อ่าอาจารย์พีเจวาสนาบางตัว อาจจะยังไม่ได้ขายหน้าไลฟ์หรือว่าทางทางคุณบันเทิงยังไม่ได้แจ้งนะคะ ก็ทักไปถามอีกทีนึงได้นะคะบางบางตัวอาจจะกำลังไลฟ์สดอยู่ลูกค้าบางท่านอาจจะโอนหลังไลฟ์สดก็ได้นะคะ สอบถามทางไลฟ์สดอีกทีนึงนะคะ บางทีอาจจะยังไม่แจ้งถ้าเกิดว่าทักไปแล้วบอกว่าขายแล้วก็สงสัยเออคือลูกค้าโอนตอนนั้นค่ะว่า เพราะว่าหมอลำบีบ่ได้บ่ได้รับโอนหน้าไลฟ์นะคะมีเพิ่นอาจจะรับโอนหลังหลังไลฟ์นะคะอาจารย์ นะคะบางทีอาจจะโอนหลังไลฟ์แล้วนะคะ นี่นะคะตอนนี้อัปเดตสินค้านิดนึงนะคะสนใจนะคะเป็นแอมนะคะ ตัวนี้ power นี่ค่ะ สาย เอส เอ อี นะคะตัวนี้ก็จะมีเทคโนมี เอส เอ อี สองแท่นนะคะแล้วก็มีเทคโนนะคะ แล้วก็มี นี่นะคะ Defy นะคะ ตัวนี้นะคะอยากได้ตัวไหนตัวนี้คอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทตัวนี้นะคะเหลือสามตัวนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทาดาโปรแปดค่ะทาดาโปรแปดตอนนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะทาดาโปรแปดสภาพยังใหม่ๆนะคะ นี่นะคะ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะทาดาโปรแปดนะคะพี่น้องสนใจแคปหน้าจอไว้ทักแชทได้นะคะ ตัวนี้ เอ เจ ค่ะ เอ เจ ตัวนี้อยู่ที่ราคา หกพันแปดร้อย บาทค่ะ เอ เจ แอล ที สามพัน นะคะ หกพันแปดร้อย บาทนะคะ นี่นะคะ แห้งอยู่ค่ะแห้งอยู่พี่น้อง แล้วก็มีเอ่อ ตัวสโมกนะคะ ตัวนี้ก็มีเหลือตัวหนึ่งค่ะ มีหนึ่งตัวเข้ามานะคะของเพิ่งเข้านะคะอัปเดตสินค้าพี่น้องในเบื้องในชมค่ะพี่น้องสนอกสนใจตัวใดค่ะสอบถามเอ่อหลังไลฟ์ได้นะคะสอบถามแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ แคปหน้าจอทักแชทมานะคะ
ลูกค้าพ่อเราจะได้สุด อยู่ตรงงบจากเงิน
แคปหน้าจอได้นะคะ หรือติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า ค่ะดอกลำโพงใหม่ก็มีนะคะ ตัวนี้นะคะมีของใหม่ด้วยสิบห้านิ้วนะคะ
อันคาราโอเกะหน่อย
ดอกนะคะเป็นของ เอ็น พี อี สิบห้านิ้วของใหม่นะคะพี่น้องอยากได้ของใหม่กะติดต่อสอบถามได้ค่ะพี่น้อง
คาราโอเกะหน่อยนะ
อ่าโอเคนะคะอัปเดตสินค้าพี่น้องมึงคร่าวๆค่ะ
ให้เพิ่นนั่ง
ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะคะมื้อนี้เอาไว้สนิทสักก่อนนะคะขออนุญาตรับลูกค้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะทุกท่านที่ให้การติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะฝากติดตามร้านบันเทิงซาวด์ด้วยนะคะขอบคุณ